ธรรมะวันละธรรม ตอนทำดีให้คนเกรง ดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัว
เจริญพรศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ปัจจุบันในสังคมไทยมีคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ดำเนินชีวิตในทางที่ผิด ทำตัวเองให้เป็น คนที่น่าเกรงขาม ด้วยอำนาจวาสนาด้วยอำนาจแห่งเงินตรา หลายสิ่งหลายประการ ทำให้สังคม คนที่อยู่ในสังคม และ คุณธรรมในสังคมนั้นก็หายไป จึงทำให้สังคมนั้นมีแต่ความวุ่นวาย ในทางพุทธศาสนาก็ดีที่โบราณท่านกล่าวสอนและกล่าวชี้เอาไว้ โบราณท่านกล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่าเราจงมาทำความดีนั้น ให้คนเกรงใจดีกว่าทำตัวนั้นใหญ่ คับฟ้าแล้วให้คนกลัว คนที่ทำตัวใหญ่ ให้คนกลัวให้คน เรียกว่า อยู่ในอำนาจของตัวเอง ไม่มั่นคง เป็นไปตามหลักแห่งพุทธศาสนามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วสุดท้ายมันก็ดับไป แต่สิ่งที่จะทำให้คน อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ก็คือความดี ความดีในทางพุทธศาสนาก็คือคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี บุคคลใดใครก็ตามคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี ความดีนั้นจะทำให้คนที่อยู่ในสังคมนั้นเกรงใจ เกรงใจในที่นี้คือเกรงใจในความดีเกรงใจในบารมีธรรม และเกรงใจในคุณธรรมที่บุคคลนั้นๆปฏิบัติ และจึงชักชวนให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้มาประกอบคุณงามความดีได้มาสร้างดีเอาไว้ติดตน ความดีนั้นจะเป็นอนุสาวรีย์ที่ติดตามตนไปในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ความดีนั้นจะเป็นเงาเฝ้าตามติดความดีนั้นจะเป็นมิตรในทุกที่ ความดีนั้นจะคอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย ความดีจะเป็นสิ่งที่พิทักษ์ความดีนั้นจะรักษา ความดีนั้นจะนำพาให้สดใส แม้ชีพลับดับล่วงไปความดีนั้นจะส่งให้เราถึงชั้นฟ้าสุขาวดีขอเจริญพร